กิจกรรมความเพียรมหาจากาักรพรรดิยอรวยสองครั้งที่45วันที่16กุุมภาพันธ์2,568บทที่13บทพระคาถาชินบัญชรสยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสาหานังจตุสาสจาสภังระสัง เยปิเวงสุนราสภาตานังกราทยวพุทธาอาทเวสตินายกาชาเพปติติตาไมหังมาตะเกเตมุนิสาราศิเสปติติโตไมหังพุทโธธรรมวทวิโรจเน สังขวปาิติโตไมหังอุเรสาภคาุนาการโรปทัทเยเมอนุรุโธสารีปุตโตจัตทาขิเนกอนทันโยปิทิภาคาสมิงโมคาลานจาวะมะเกขาขิเนสาวะเนไมหังอาสุงอานันทาราหุรา กาสปโพจะมหานามัวอุภาสุงวามโสตะเกแกสตวปิจิภาคาสมิงสุริยวะปะพังกะโรนิเนโนสิริสัมปันโนโสพิตโตมุนิพงคาว โุมารกาสะโพเทโรมาเหสีติตาวาทะกโสมัยหังวัฒเนนิจังปฏิทธสสิกุณากรโรปุณโนังคุริมาโรจะอุปารีนันทะเสวะรเทราปันจะอิเมชาตานาลาเตติลากามามะเสสาสีติมหาเทรา วิชิตาชินสาวกาเอตเสติมหาเถราชิตวันโตที่โนราซาชาลันตาเสลเตเชนะอังคามังแขสุสันนิตาพระตนังปุรโตอาเสท่าขิเนเมตตาสุตะกังทาชักขังปัจฉโตอาเสวามีอังคุนิมาละกัง ทันธโมระปริตตัญจอาตานาติยสุตกังอากาเสชทธนังอาเสเสสาปาการาสันทิตาชินานานาวรสังยุตาสาตปาการังกาตา วาตาปิตาทิสัญญาตาพาเหวราชาตุปาทวาอาเะสาวินยางยันตุอนันตชินเตชะสา วาสโตเมสเกจเจนะสัทาสามพวธปัญเชลรชินปัญจรมาชัมเหวิหารันตังมะเหตาเลสะทาปาเรนตุมังสาเพเ,เตมหาปุริสาสภา เอเวตวามานตสุโคตสุระโคชินานุภาเวนะชิตัวปัตวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังขานุภาเวนะชิตันตารายโยสัตธรมานุภาวปาริโตจารามิชินาปัญชะเรติ บทที่14บทสวดพาาหูงมหากา พาหุงสหสมาพินิมิตาสาวุธันตังกรีเมฆาลังอุทิตาโครสะเสนมารังธานาทิตามวิธินาชิตตวามุนินโทะตันเต,ะต,ะต,ะตะชะสะภวตุเตชย,ยมังคะลานิมาราติเรกามะพิยุจิตาสปพราเตงโครัมปานารวกรรมะขมัทธทะยาขังขันติ สุธาตาวิธินาทิตตาวามุนินโทตันเตชะสะปวตุเตชยามังคะลานินาราคิริงกัจจวัรงอติมาตพูตตาตาวะคิจากมาสเนียวัสุทารุนันตาเมตตาภูเสกกวิธินาทิตตาวามุนินโทตันเตชะสะปวตุเตชยามังคะลานิโอเคตระ ธรมาติหาถ้สุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะางคุริมาละวันตังเอทเทปิสังขาตามะโนชิตาวะมูนินโทตันเตชะสาพวตุเตชยมะคาลานิกตาตวานักกาธามูเทรังอิวะคาพินียาจินจายตาตวตวจานังชนะก,กายามาแชสันเตนโสมวิธินะชิตาวามูนินโทตัน เตชสาภาวตุเตชยามังคะลานิสาจางวิหายมาติสาจักวาทะเกตุงวาทาพิรวปิตะมันนาอติอันทะพัวตังปัญญาปัเถปะชาริโตชิตาวามุนินโทตันเตชสาพระวตุเตชยามังคะลานินันหัวปานันทะพผู้ชักทงวิพูทางม่เหีติทิง ปุตเตะนาเทรพุชเคนะธรรมาปัญตัวเอตทัวปะเทสวิตินาชิตาวามุนินทัวตันเตชะสะพวตุเตชายามังคลานิทุกขาหาเททิพุชเคนะสุทธาหาทางปรามังวิสวดท่จุติมิติพกาพิธานัง ยานาคาเทนวิธินาชิตตะวามุนินทัวตันเตชะสาพรวตุเตชะยมังคาลานิเอตาปิพัวตาชะยมังคาลาอัตคาธาโยวะจโนทินาทิเนสารเตมาตันเทเหิตะวานาเนกวิวิธานิจุปะทัวานิโมูังสุขังอธิกรมยานโรุสปัญโย มหาการุณิกณนาทวิายสาวพปานินางกุเรตวาปารมีส ปาปตสัมโพธิมวตามางเอแตนะสาจจวะเชนหตุเตชยมังข้าลังชยันโตโพวชิยามูเลสกายานังนันทิวัตโนเอวังตาวิชโยโหเหชัยสัวชยงมังขาเลอปาราทิตาปาลังเกศีเสปทวิปูคาเลอภิเสเกสา พาพัวธานางอาคับปะตัวป่ามัวธาเตุนักต่างสุมังข้าลังสุปะพาตังสุหัวเตตังสุขโนสุมูหุโตัวจะสุยทังประมาจาริสุป่าาเขนางกายกรรมวังว่าจากรรมป่าาเขนางปะทาเขนางมโนกรรมังปะนิธิเตป่าาเขนาป่าาเขนานิกาตะวัน นาลพันตาเทป,ปะท่าเขเน ภาวตุสาพมังคลังราขันตุสาพระเทวตาสาพระพุธานุภาเวนะสัถาโสเตปะวันตุแตภาวตุสาพมังคลังราขันตุสาพระเทวตาสาพระธรรมานุภาเวนะสัาโสเตปะวันตุแตภาวตุสาพมังคลังราขันตุสาพระเทวตาสาวพะสางฆานุ ภาเวนะสาทาสวทิทพระวันตุเตบทที่สิบห้าบทปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคาเรผัวที่คาเรตาหิงตาหิงตาธรรมธาเนนะพวันตุปวชิตา โสติงกาโรนเตทวิหารมันดาเลเทราจามัชนาวกาจพีคาวสารามิกาธานาปเตออปาสกาคามาจะเทสานิขามาจะอิสราสปานาพุตตาสุขิตาพาวันตุเตชาลาผู้ชาเยปิจันดาสัมภวา สังเสทชาตาอัตววปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปะติจเตสาเพปิทุกขัสกรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธโมธรมมัธราจปุคลาสังโฆตุสัมมาโควะอัตยจหิตายจะอัมเหราคาตัส อัมเหรัขะตุสัทโมสัพเพปิธรรมจาริโนวัวเถงสัมปาปุไนยามะธรรมเมอาริยปเวทิเตปะสันนาหุตุสัพเพปิปานิโนพุทธะสสนีสมมาธารังปเวชันโตกาเลเทวะปวัสตุววุทธิภวไว พุทธิภาวะาญา,าติสานังสมิทางเนตุเมทานิเงมาตาปิตาจาตราชางนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังทเมนาราชานุปาชางรักขันตุสาพาธาบทที่16บทเทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุขปัตตาจะนิทุขะพยาปัตตาจะนิพยาโสกัปปัตตาจะนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหะสัมพตาคุณยสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ธานังท่าทานตุสัทธายะสีลังรักขั้นตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุขาดชั่นตุเทวตาคาตาบทที่17บทสุมังคละคาถา โอตุสัพังสุมังคลังรักขันตุสัพระเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโอตูสัพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพผุทาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพระลังอระหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามีสัพพสุสัพเพผุทาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพระลังอระหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามีสัพพสุสัพเพผุทาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพระลัง อรหันตานันจเตเชนาระคั่งพันธามีสาภพาสุสัพเพพุทธาพระรัปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนาระคั่งพันธามีสาภพาสุสัพเพพุทธาพระราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนาระคั่งพันธามีสาภพาสุ สัพเพุุทธาพร,ประปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอราหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสาพะโสสัพเพุุทธาพร,ประปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจเตเชนะระขังพันธามีสาพะสุสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะระขังพันธามีสาพะสุสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะระขังพันธามีสาพะสุ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนาตายด้วยการสาทยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวดดัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งพวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอตัวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมน์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว่วยครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3าสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุ บุญกุศลของข้าพระเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมานทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายาณและ,จะเจริญด้วยจัตตุรพิษพรชัยทั้ง4คืออายุวันนะสุขะภะเพริญขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐี ทุกท่าน